สวัสดีครับตอนผู้ชมครับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ Dude Sweet รายการที่ผู้ชายดูแล้วจะต้องปี๊ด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 
ปี๊ด วันนี้ต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเรานอกจากสาวสวยเซ็กซี่แล้วเธอยังเป็นอดีตเนี่ยทำอาชีพ
ครับ
อี เอ ด้วยนะฮะ
เอ อี ครับผมเป็นเอ
อ๋อครับเอ อีครับ
อี แล้วก็หลังจากนั้นผันตัวเองมาเป็นอ่า เอ็ม ซี พิตตี้ครับ
อ๋อ
นี่ จะสวยขนาดไหนตอนนี้เธอรอเราอยู่แล้วครับ ในช่วง Dream Girl
Dream Girl
สาวสวยสุดเซ็กซี่หุ่นดีอกเป๊ะเวอร์คนนี้ เธอพกพาความน่ารักมาเต็มกระเป๋าเลยแหละค่ะ เธอคนนี้มาพร้อมกับหน้าอกหน้าใจที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แถมเธอยังหนีบเอาความสดใสซาบซ่ามาฝากเราในฉบับสาวและลาอีกด้วย รวมถึงเรื่องราวชีวิตของเธอนั้น บอกได้เลยค่ะว่าแซ่บอย่างแน่นอน และตอนนี้เธอก็พร้อมที่จะมาเผยเรื่องลับๆ ให้คุณหนุ่มๆได้รู้จักกันอย่างถึงพริกถึงขิงแล้วละจ้า ถ้าอย่างนั้นอย่ามัวรอช้า ไปรู้จักกับเธอกันเลยดีกว่า กับน้องกระแตสาวใสๆวัยรุ่นชอบนั่นเองค่ะ อ้าว
เอาละครับมาสู่ช่วงแรกของเราในช่วง Dream Girl สาวในฝันนะครับตอนนี้แขกรับเชิญอยู่กับเราแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองก่อนเลย
สวัสดีค่ะชื่อกระแตค่ะ
โอ
ครับผ้
คนชื่อกระแตจะต้องนมใหญ่ทุกคนนะ
มนะ ครับ
แล้วแต่ที่จะคิด
เออ เนี่ยเนี่ย
ใหญ่ไหมล่ะโอ้
ไม่ โอ้โห มีหมีโรคจิตหมีจังไรอะไรกัน
เออ
เห็น
เออไม่เอา
อ่าแนะนำหน่อยว่าตอน
เห็นหมีหนูไหม
มาเลยอ่ะแนะนำหน่อยทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้เออตอนทำอะไรอยู่
ตอนนี้เป็นพริตตี้อยู่ค่ะแบบฟรีแลนซ์
นี่ เหรอ
ใช่
อะไรนะเป็นพริตตี้กับ
เป็น ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์
กับฟรีแลนซ์
ใช่เคย
พี่ได้ยินเป็นอะไรครับ
ไฟแนนซ์
ครับ
อันนั้นอันนั้นมันซื้อรถเออ
มาโดนยึดเหรอครับผม
จะมายึดของใครที่นี่หรือเปล่า
เอ อเป็นฟรีแลนซ์
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้นอกจากจะเป็นพริตตี้แล้วมีถ่ายมงถ่ายแบบอะไรไหมฮะ
อ๋อส่วนใหญ่ก็เหมือนแบบถ่ายถ่ายพวกแบบตากล้องมาขอถ่ายอะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะแล้ว
อ๋อ
อ๋อรับจ้างถ่ายรูปอย่างเงี้ยเหรอ
ก็รับนอกรอบ ใช
เขาเรียกว่างานเขาเรียกอะไรนะ
่
เป็นนางแบบรับจ้าง
เขาเรียก portrait portrait
เออประมาณ เออเออถูกถูกอย่าเรียกรับจ้างมาดูแบบเออ
อ๋อ
อ๋
โลอ่า
นางแบบเขาอ๋อแล้วแบบถ่ายยังไงบ้างมี
อ
rate rate การถ่ายเสื้อคอเต่ากางเกงขายาว
ก็
rate หนึ่งอย่างงี้ใช่ป่ะ
บิกินี่บิกินี่
ได้หมดถ้าเขาจะจ้างแต่แบบไม่นูดอ่ะเออยัง
อ่าถ้าสมมติบิกินี่อย่างเงี้ยอ่าอ่าค่าตัวแพงไหม
อืม ก็คุยกันหลังไมค์อ่า
อ๋อ หลักหมื่นไหมหลักหมื่นไหม
ก็มีถึงนะ มันบิกินี่อ่ะ
อ๋อ มีจำกัดไหมว่าช่างภาพต้องกี่คนเท่านั้น
แล้วห้ามอยู่มุมไหนอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าแบบอ่าสมมติจ้างหนูไป
อ่าก็ อ่ะอ่ะ
เสร็จแล้วช่างภาพตั้งยี่สิบคนนี้ได้ไหม
เออ
โอ้โหเยอะเกินไม่ไหวอืม
เยอะไป
เยอะเกินแต่คนละหมื่นนะเขาจ่ายคนละหมื่น
นั่นนะโอ้โห
โอ้อันนี้ขอคิดอีกทีหนึ่ง
อังั้นลุยลุยลุย
อ่ะขอคิดอีกทีหนึ่ง
ลุยเข้ามาเลยค่ะ
เอ
อืม
หนูขอไปแว็กขนแล้วมาลุยเลยค่ะ
อ ครับผม
พี่รู้ได้ยังไงอ่ะ
เอ ออ่ะสมมุติว่า
อ่ะ
ไม่เกินอ่ะห้าคนได้ไหม
ก็ได้นะ
หนึ่งทริป
อ่ะ
ห้ามอยู่มุมไหนบ้างถ้าใส่บิกินี่
ห้ามอยู่มุมไหน
หรืออยู่ได้ทุกมุม
ได้ทุกมุมแหละเขาเซต
ถ่ายได้ทุกมุม
มุมเงยอ่ะมุมเงยเงยโอ้เงย
แต่เขาเขาซูมเข้าไปหนูก็ไม่รู้หรอกใช่ป่ะ
อ่ะ เอาก็จริงเนาะ
แล้วเราเคยเห็นรูปเหล่านั้นไหมที่เขาถ่าย
เออ
เคยนะเขาเขาให้ดูหลังเลนไงว่าเออถ่ายมาแล้วเป็นยังไงใช
อ๋อถ่ายอย่างนี้
่
อ๋อแต่ว่าอีกสามรูปที่ถัดไปนี่คือ
อ๋อ
ไม่เห็น
เสยล้วนๆเสยล้วน
อ้าวแล้ว แล้วแบบนี้อ่ะคือเขาจะเอารูปเราไปทำอะไรก็ได้เหรอหรือไง
อืม ก็เขาก็จะบอกค่ะว่าอาจจะไปเป็นเก็บเป็น port ผลงานใช่เขาจะระบุก่อนเลยค่ะว่าตอนถ่ายเนี่ยเอาไปใช้อะไรบ้าง
อ๋อ
ๆอ๋อคือเขาต้องระบุให้ชัดเจนก่อนไม่ใช่อยู่ดีของหน้าเราไปโผล่ในหนังสืออะไรอย่างงี้ไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ เออใช่อยู่แบบเออไปอยู่บนบนเว็บโบก็ไม่ใช่ปะ
เคยเจอปะ
ไม่เคย
จริงเหรอแ
จริง
เอ๊ะแต่พี่ว่าเราคุ้นหน้าคุ้นคุ้นนะ
ต่พี่คุ้นหน้าแล้ว
เอ๊ยยังไงเนี่ยเอ๊ยยังไงเนี่ย
เออ
เออ
พี่จำฟันซี่นี้ได้
นมนมนมหรืออะไรอ๋อ
เซ็กซี่
นางแบบเขามีฟันกันหมดทุกคนปะวะ
อ๋อครับผม
เอออ่ามาเข้าเรื่องดีกว่าถามถึงสเปคหนุ่มๆดีกว่า
อ่ะ จริงๆเป็นคนไม่ค่อยมีสเปคนะแต่ว่าก็ชอบขาวตี๋อ่ะ
อ
อืม
อืม
ไม่มีสเปคเนี่ยผมเห็นผู้หญิงพูดทุกคนน่ะ
ืม
จริง
แต่
ครับ
ปะ
มันจะต้องมีแบบที่เห็นแล้ว
ละลายอ่ะละลาย
ถ้าเจอแบบเนี้ยสามารถไป
อ่ะ
one night stand ด้วยได้เงี้ยเอาแบบนั้นอ่ะคือต้อง
อ่าขาวตี๋
ขาวตี
ใช่สูงนิดนึง
ต้องเด็กไหมหรือต้องเป็นผู้ใหญ่
กินอร่อยก็ได้หมดอ่ะ
กินอร่อยได้หมด
อ่า
แล้วจะรู้ได้ไงยังไม่ได้กินอ่ะ
นั่นสิต้องลอง
เออตอนที่
เออ
อ่า
เจออ่ะไม่รู้อ่ะว่าอร่อยหรือเปล่าจะดูยังไงว่าผู้ชายคนนี้น่าอร่อย
จูงมือไปเลยอ่ะ
เอ้ย
อ่ะ
จริงป่ะ
เราเราจะรู้
เหรอ
อ่ะ
เราแบบสมมติเราสมมติไปกินเขามา
เร็วขนาดนั้นเลย ครับ
อ่ะ
ผู้ชายแบบไหนถึงเรียกว่าอร่อย
ผู้ชายแบบไหนที่เรียกว่าอร่อยใช่ปะ
ฟังไว้นะฟังไว้นะคุณผู้ชมเออแบบไหนที่สาวๆจะไปเมาส์ว่าโอ้โหคนนี้แม่งแซ่บคนนี้แม่งอร่อย
ก็แบบเก่งอ่ะต้องเก่ง
ต้องเก่ง
เก่งคืออะไรบ้าง
ใช่นำเรา ต้องนำเราอ่ะนำเราได้
นำนำเราได้ ต้องนานไหมนานไหม
ไม่จำเป็นอ่ะ
สถานที่เกี่ยวข้องไหมหรือว่าไม่เกี่ยว
สถานที่เหรอก็ขอ first impression หน่อยอ่าต้องแบบขอโรแมนติกนิดนึงใช
อ๋อ
อ๋อ่ที่
ไม่แต่เวลา one night stand มัน
อ่ะ
ครับ
มันจะไม่ค่อยได้เตรียมตัวหรอกมันคง
อ๋อ
เออมันต้องไป
พาไปทะลงทะเลไม่ทันหรอก
อ่ะ
ม่านลงม่านรูดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อม่านรูดเหรอ
มารู้ได้ไหม
ม่านรูดได้ไหมไม่อะไม่ค่อย
คือเขา
work อะ
เมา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 อยู่เสร็จถึงแล้วถึงแล้วห้องเราห้องเรา
<laughs> อ๋อรูดมา
<laughs> เสียงหน้าหลัง
อือหือ
เออ เคยไหมในชีวิตนี้เคยถูกผู้ชายพาไปม่านรูดไหม
ไม่เคยอ่ะ
ยังไม่เคยอ่ะ
ใช่อะไม่เคย
เอาเหรอลองไหมสนุกดีนะ
อ๋อ
จริงป่ะ
บาง
เออ
อ๋อ
ที่มีมีเอ่อขายอย่างด้วยนะขายอย่าง
ครับผมไม่เขาไว้ตรวจไว้ตรวจอันนั้นไว้สำหรับห้องคุณหมอ
อ้าว ที่ไหนเนี่ย อ๋อ
อ๋อ
ตรวจภายในให้ให้โดนฉีดยา
อ๋อ อ
เออ
ปักืปักปัก
ม
แล้วถ้าเกิดชีวิตจริงอ่ะ
ปัก
อ่ะ
มีแบบผู้ชายแบบเหมือนอยากไปกินเหล้าอะไรกันมาปั๊บปั๊บแล้วก็
เออ
อืม
บอกไปต่อกันนะปุ๊บเขาเลี้ยวเข้าม่านรูด เราเห็นแล้วเด็กนี่รูดม่านรอเลย
อ่ะ ฟ้าบ
ไฟไฟ
เราเราจะทำไงเราจะทำไง
ถึงตอนนั้นก็ต้องเลยตามเลยปะ
อ๋อคือผู้หญิงเขาก็โอเค
อืม อืม
แต่แค่อาจจะไม่ชอบในใจ
ใช่นิดนึง
อ๋อ
แล้วแล้วไปถึงห้องแล้วก็ต้องจัดการไหม ต้องสมยอมไหมหรือว่าแบบ
ก็ต้องจัดสิวะ
ขัดขืนนิดนึงให้ดูเป็นพิธี
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
อ่ะ อืมอืม
ผู้หญิงนี่เป็นทุกคนเลยนะไม่เอาอย่าตัว
อย่าอย่าอย่า
อ๋ออ๋ออย่าอย่าอย่า
ตัวเองเขาว่ามันเร็วไปเขาว่ามันเร็วไป
เออแต่ใส่ผ้าขนหนูแล้วตัวเอง
เขาว่ามันเร็ว
เร็ว
พร้อมแล้ว
ไป
เร็วไปเร็วไปอะ
พอรอแล้ว
ผู้ชายใส่ถุงยางมาตั้งครึ่งชั่วโมง
เออ
เร็วหาอะไร จะหดอยู่แล้ว บ้าหรือเปล่า เออ
บิ้วหน่อยตัวเองบิ้วหน่อย
เออวิวหน่อยวิวหน่อย
บิ้วหน่อยบิ้วหน่อยเออ
เออ
เออ
เซ็ก outdoor
อ่ะ
เคยมีไหมครับเซ็ก outdoor
เอาดอ
ใช่ ที่มันไม่ใช่ในห้องอ่ะ
อืม ยังไม่เคยอ่ะใช
เหรอ่ โอ้นี่เป็นผู้หญิงแบบว่า
เออ
อยู่ในระเบียบศีลธรรม
อยู่ใน
ครับ
มาก
กรอบใช่อยู่ในกรอบ
ผม
อ๋อ
ในรถในรถ
เข้า ในรถเหรอ ก็ยังไม่เคย
อ๋อ
จริงเหรอเอ
จริงอยากลองเหมือนกันตื่นเต้นไหม
อ ตื่นไม่รู้ว่าตื่นเต้นไหมอ่ะลองในรถไหมผมมีรถตู้ไว้เช่า
จริงปะ จริงเหรอ
ไม่ว่าเช่าอ๋อ
ครับ
กว้างบอกกว้างปะบอกกว้างปะ
เช่า สิบแปดที่นั่งสิบแปดที่นั่ง
กว้าง กว้างมากสิบแปดที่นั่ง
โอ้โห
บ้ารถเมล์ รถตู้ข้างล่างอ่ะคันสีดำ
จริงปะ
และรถกู
ผมยืน
เดี๋ยวลงไปลองได้
อ๋อ
โชคนี่ยังนิ่มเลย
โอ้เปลี่ยนโชคมาใช้
อ๋อ
เออ
อ๋อ
โชคยันมา
โชคโชค
เงียบเงียบเงียบ
โชคเก่าพี่เล่นจนแตกหมดแล้ว
อ๋อ เล่นกับใครอ่ะเออ
เอ
เออ
อ
พี่ซ้อมเต้นบนรถ
อ๋อ
อ๋อ ช่วงนี้เขากำลังฮิปฮอปอยู่ฮิปฮอป
อ๋อ
เออ
ครับผมฮิปฮอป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 
เออ
โดดขึ้นโดดลงเลยใช่ปะอ่ะ
ในฐานะที่เป็นสาวยุคใหม่
ค่ะ
One Night Stand ถือว่าโอเคสำหรับเราไหม
ยุคใหม่ใช่ปะ
อืม
ก็ได้นะ
สำหรับหนูอะสำหรับหนูอะ
สำหรับเราอ่ะ
ก็ได้นะ ฟิล feel แบบว่าเฮ้ยมันก็น่าลองอ่ะเหมือนแบบ
เคยไหมเคยไหม
เคยไหมเหรอยังไม่เคยเห็นปะ feel แบบโอ้ยยังไม่
อะไรก็ยังไม่เคย
เออไม่แล้วถ้าเกิดแบบผู้ชายอยากจะพาเราไป
เคย อ่ะ
one night stand เงี้ย
อืม
สมมุติว่าเราเจอกันปิ๊งแล้วเขาควรมีคำพูดยังไงถึงจะแบบ เราถึงจะยอม
ถึงจะถึงจะจั่วเราไปได้
ไปอ่ะเออผมผู้ชายทุกคนมันไม่อยู่ดีๆจะเดินไปแล้วแบบ
เออ ก็จริง
เธอเธอเธอไป
ไปซัดกันเถอะ
เอออย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไง
เฮ้ย feel แบบว่ามันแบบต้องกึ่มกึ่มนิดนึงอะ feel แบบเอ้ยอาจจะมีเหล้าเข้าปากเออแบบ
อ่า
อ่า
เออเมาเมาโอเคโอเคอ่ะไปอย่างงี้อ่ะ
ไม่ไม่ต้องชวนไปไหน
แล้วชวนไปไหนเออไปห้องห้องเรานะ
สมมุติว่าสมมติเจอเจอกับพี่แล้วพี่ตึงดึงดึงดึงอ่ะชนเหล้ากันไปเรื่อย
อ่ะเจอกับพี่อ่ะ อ่ะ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 ชนแก้วอ่ะ
อ่าเอาละเราปิ๊งกัน
อ่ะ
อ่า
พี่จะปิดเกมในค่ำคืนนี้
อ่ะ
พี่ควรจะชวนเราไปไหน
ไปต่อที่ห้องมะ
กินไปกินข้าวต้มได้ไหม
เออ ก็ได้นะ
กินข้าวต้ม
รับปากซอย
เออเขาต้อง
แดกแดกข้าวต้มเสร็จก็อิ่มหายเมา
เลย
เอา
กลับบ้าน
เลิก
มันเป็นอย่างเงี้ยทุกที
ไปต่อไหมไปต่อไปกินต่อไหมเออไปต่อไหม
ต้องไปต่อ
เออไปต่อ
แต่ผับมันปิดหมดแล้วทำไงอ่ะไปต่อ
ไปต่อที่ห้องพี่ไหม
อ๋อ
อ่าอารมณ์มันยัง feel ยังอยากอยาก dance อยู่อ่ะเออ
ห้องพี่กับห้องเราไหนดีกว่ากัน
ห้องเรามันก็ตื่นมันไม่ตื่นเต้นหรอวะเออ
อ่าอ่าอ่าอ่
อ๋อเหรอ
เอ
า
ไม่ตื่นไม่กลัวเหรอเอ้ยข้างห้องมาเว้ยมัน
อ
ห้องพี่อาจจะแบบมีลุ้นไงเมียพี่จะกลับมา
นินทามาอีกแล้ว
เออมีลุ้นชอบความตื่น
ไหม
อ๋อ
เต้นนะ
อ๋อ
เออก็ก็ก็จริงนะ
เออเนอะ
อ่ะแล้วแบบเนี้ยแบบสมมุติว่าเวลาผู้ชายเขามีแฟนเงี้ยแล้วเขาชวนเราไปต่อที่ห้อง
ใช่ อ่ะ อ่ะ
ปั๊บพอเสร็จกิจปุ๊บเขาให้เรากลับเลยเงี้ยเสียความรู้สึกไหมหรือเฉย
อืม ถ้ารู้ถ้ารู้ใช่ไหมถ้ารู้ว่ามีแฟนแล้วใช่ไหม
ๆใช่ใช่
เออ
ก็นิดนึงเป็นธรรมดาปะแต่แบบก็ก็รู้แล้วไงว่าเขามีแฟน
แล้วจะจะนอนจนถึงเช้าเลยไหมสมมุติเขาจะให้กลับแต่เราจะทู่ซี้น้อยถึงเช้ามีไหม
ก็ไม่เอาอ่ะเดี๋ยว
เสียว
เออเดี๋ยวเมียกลับมาตบทำไงอ่ะ
เดี๋ยวโดนน้ำกรด
เออน้ำกรดสาดเอามีดกระซวก
เออ
โอ
จริงไป
เงี้ยโห
้
ห้องเราดีกว่า
อ่า
เลิศกว่า
อุ้ยแต่แบบ ตื่นเต้นนะไปห้องผู้ชายแบบเอ้ยรู้ว่ามีแฟนแล้วเฮ้ยมันก็ตื่นเต้นนะแบบเฮ้ยน่าลุ้นอ่ะเมียกลับมาซ่อนในตู้หรือเปล่า
อืม
อ๋
ซ่อนในตู้
อ่ะ เอ
อ
โอ้โห
อ
ดูเป็นหนังบ้านนอกหนังอินเดียเลย
ประมาณนั้น แอบ
หนัง
ใช่ไหม
มุม
ฆาตกรรม
เปิดเปิดแบบ
โอ้
feel แบบเปิดระเบียงอ่ะ
แล้วถ้าเกิดเมียเมียวันนี้เมียมาถึงปุ๊บโอ้ง่วงนอนจังนอน หลับ
อ่ะ
แล้วมึงจะออกจากตู้ยังไง
เออจะออกจากตู้ไง
นั่นดิเออ ออกจากตู้ยังไงใช่ปะก็ต้องย่องปะ
อ
feel แบบ
เออ
ไปืทำ
ม
หรือว่าถ้าแอบตรงระเบียงนี่แม่งตอนเที่ยงนี่คือแห้งเลยนะพอไปเปิดประตูแม่งตัวแห้งรีบ
ไงก็ได้ให้อ่ะ เออจริง
ขาดน้ำขาดน้ำตอนแรกจะมากินน้ำตอนนี้ขาดน้ำ
เอ อ พูดถึงเซ็กเนี่ย
อ่ะ
อ่ามันมีความสำคัญสำหรับ เราขนาดไหน
เซ็กมันไม่ได้สำคัญนะแต่ว่ามันก็ขาดไม่ได้อ่ะ
อ่า มันอ่ะสมมติ
อ่ะ
มีแฟนอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อ่ะ
ต้องทำการบ้านกี่ครั้ง
ก็
ต้องกี่ดอก
สามสามสี่วันต่ออาทิตย์เออ
ประมาณสามสี่ดอกต่ออาทิตย์
มัน คือมันไม่สำคัญแต่มันขาดไม่ได้เข้าใจปะ
สามสี่วัน
คือเจอหน้าก็อย่างน้อยเจอหน้าก็ต้องจัดเลยอ่ะ
เหรอโอ้โหผู้หญิงนี่มันอาการหนักจริงๆ
เออผมว่าไม่ไม่แต่ว่าแต่ว่าคนที่จะมาเป็นแฟนแล้วจัดกันแบบสามสี่วันเงี้ยผมว่ายังโอเคนะยังพอหาได้นะ
ไม่ทุกคนปะ อ่ะ
อ่า
ทุกอาชีพนะแต่ถ้าเกิดคนที่จัดทุกวันนี่คือ
หนัก
เหนื่อยอ่ะ
โอ้โห
หนักหนัก
หนักเลยอ่ะ
อืมแต่แบบต้อง
กลับบ้านกินข้าวซัดกลับบ้านกินข้าวซัดอยู่เงี้ย
อ่ะ เฮ้ยแต่มันต้องดูก่อนนะว่าแฟนเด็ดไหม feel แบบถ้าเกิดสมมติเอื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วแบบสามสี่วันก็ก็ไม่ไหวปะก็เหนื่อยเออก็เบื่อ
ก็เบื่อเหมือนกัน
เออ
อ๋อมีกิ๊กไหม
อืม
อ๋อ
เคยมีกิ๊กไหม
เคย
เคยมีกิ๊กเพราะอะไรสาวๆถึงหนีไปมีกิ๊กเพราะอะไร
ใช่ ก็ feel แบบอยากตื่นเต้นอะหาความตื่นเต้นให้ชีวิต
มันเกี่ยวกับแฟนหน้าเบื่อไหมเลยต้องมีกิ๊กเกี่ยวไหม
เออ
ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวคือ
ไม่เกี่ยว
คือบังเอิญว่ามีแฟนแล้วไปเจอผู้ชายที่มันถูกใจก็เลยยอมไปกิ๊ก
อ่ะ ใช่เหมือนแบบ feel แบบถูกที่แต่ผิดเวลาเออ
อ๋ออะแล้วอย่างนี้เวลาแบบเราจะโทรหากิ๊กมันต้องเป็นเวลาไหน
อ๋อ
อ่าแฟนไม่อยู่ไม่ได้อยู่กับแฟนไง
พอแยกกับแฟนปุ๊บไลน์หากิ๊กนี้เลยเหรอ
อะไรเลยยิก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 เลย
ยุคนี้ยังโทรคุยอยู่ไหม
ไม่โทรแล้วไลน์
ไลน์อย่างเดียว
ก็เหมือนตอนที่ตอนที่พี่กำลังเดินขึ้นบันไดนั้นเราคุยกับกิ๊กอยู่
อืม ไม่ใช
อ๋
่
อ๋
ออะแล้ว
พี่อย่าบอกเขาสิอ๋ออ๋อเงียบเงียบไว้
อ
อย่างเป็นกิ๊กเงี้ย
อ่ะ
จัดกันได้ไหม
ก็ได้นะ
จัดได้มันจะไปแอบนัดจัดกันเวลาไหนอะ
แอบนัดจัดเวลาไหน
ใช่ไอ้ช่วงไหนที่ มันสามารถไปได้
กลางกลางคืนไง
แน่น แล้วบอกแฟนว่าอะไร
ไปเที่ยวเออไปเที่ยวอืม
อ๋อบอกแฟนว่าไปเที่ยว
อ๋อแล้วถ้าเกิดแฟนขอตามมาไม่งานงอกเลยเหรอ
อ๋อ
ก็ cancel ไง
อ๋อ cancel กิ๊กไป
เออ cancel กิกไปไงแบบติดธุระก็ว่ากันไป
เอ้าไม่ดิหมายถึงว่าเราบอกว่าเราไปเที่ยวใช่ป่ะ
อ่ะ อ่ะ
อ่า
แล้วเราพอเราไปถึงห้องกิ๊กเรียบร้อยแล้ว
อ่า
กำลังจะจัดแล้ว
อ่ะ
แฟนโทรมาบอกเดี๋ยวตามมาเที่ยวด้วย
ก็ขอตัวกลับไงแบบเอ้ยเนี่ยมีธุระที่บ้านโหแบบ
อ๋อ
ด่วนเลยต้องกลับบ้าน
แล้วก็ไปหาแฟนที่ผับแล้วก็บอกไปแดกก๋วยเตี๋ยวอาหารอะไรมาเมื่อกี้
ถูก
โอ้
อ๋อ
อ่ะ ใช้มุกนี้บ่อยใช่ไหม
เนี่ยโหด
ไม่มีไม่มี
อ๋อ
ร้ายโหดร้าย
ไม่มี
อ่ะ
ผมเป็นผู้ชายใส่ซื่อก็เลยต้องลองถามดู
เคยโดนจับได้ไหม
อ๋อ เคย
เคยโดนจับได้เหรอโดนจับยังไง
อืม ไลน์เจอไลน์
ยังไงยังไง
ลืมปิด notification
แล้วเราก็นั่งอยู่วางมือถือแล้วมันก็เด้งขึ้นมา
เออแล้วมันก็เด้งตึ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 ้ง
ไอ้นั่นมันส่งมาว่าอะไร
ตัวเอง
คำว่าตัวเองนี่คือเสร็จเลยนะงานงอก
อ๋อทำอะไรอยู่
อ่า
นั่นไงแฟนเห็นพอดีปุ๊บใครอะเปิดเดี๋ยวนี้นะ
อ่า
เราไม่ได้ลบแชทไง
โอ้ยาว
งานงอกเลย
อ๋อ
แล้วเคลียร์ยังไง
ก็แบบ feel แบบ เฮ้ย ไม่มีอะไรเป็นพี่เป็นน้องกัน
ไม่มีอะไรมึงส่งรูปหน้าอกไปทำไมเนี่ย
นัดจัดกันที่โรงแรม
อ่ะ
อะไรของมึง
ปีบอิน
เนี่ยโอ้โหตายเลย
ก็แบบก็แบบขอโทษขอโพยกันไปทำหน้าเศร้าเออทำหน้าเศร้า
แล้วแล้วเขาเขายอมไหม
ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ
ก็ยังก็ยังก็ต้องงอไง
อื
อืมนิดนึง
มเขาให้อภัยไหมสุดท้าย
ก็ให้
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตอบคำถามจากทาง
ครับ
Facebook กับรายการ Dude Sweet
เย่
เลยแดนแดนแดนแด
เออดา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 
นแดนแดนแดน
มันขึ้นอยู่กับว่าท่าไหนเราถึงมากกว่าก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกผู้ชายมากกว่าว่าท่า
ท่าไหนที่เราโอเคที่สุด
สนับสนุนโดย ไซเดอร์เบย์